สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องรอมมี่เข้าสู่YungTube Channel นะคะ
โอ
ดี้มากขอบคุณทุกคนรู้ว่าต้องทำเอฟเฟกต์ด้วยตัวเองนะคะ แนะนำตัวทักทายแฟนๆนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรอมวิชญาหวังเชิดชูวงศ์ค่ะ
ค่ะ น้องรอมพากย์มากี่ปีคะ
ถ้ารวมฝึกด้วยประมาณ7 ปี
เอาพากย์จริงๆดีกว่า
ถ้าภาคจริงๆปีนี้เข้าปีที่3ค่ะ
โอ้โหปีที่3มาเร็วมากเลยจริงๆนะคะ น้องรอมนี่คือพากย์เป็นนางเอกเรื่อง Hometown chachacha
เย
เย้้พากย์กับ <laughs> ฉันขอบคุณมากนะ ขอบคุณมาก คุณรู้ว่าเราไม่ทำเอฟเฟกต์ใดๆประกอบอะพากย์กับพี่นก ใช่ไหมคะ แล้วคุณก็พากย์กับพี่ยุ่งเป็น ซอจูรีใช่ไหมชื่ออะไรนะ
ซอมีลีค่ะ
อ๋ออุ๊ย <laughs> ลืมขอโทษ ซอมีรีในเรื่อง
วินเชนโซ
วินเชนโซ อันนั้นเขาจะลอยๆเออล่องลอยล่องลอย คือแบบเฮ้ยเข้ามาก คือแบบดูเอ๋อดูลอยมาก
ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกพี่ก็นึกว่าเฮ้ยเราอาจจะพากย์ได้แต่แนวแบบนั้น พอเรามา แนวแบบเป็นนางเอก Hometown เฮ้ยมันก็มีความสดใสกระเปิ๊บกระป๊าบเอ้ยเราก็ทำได้ดีอีกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเราก็ได้พากย์ร่วมกันอีกเรื่อง Eden Zero
ใช่ค่ะ
น้องรอมทำบทด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคนแปลด้วย
พี่ยุ่งเป็นแฮปปี้ หนูเป็นชื่ออะไรนะเป็นแมว
พีโน่ค่ะ
พีโน่ไหนทำเสียงพีโน่ให้ฟังหน่อยดิคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อพีโน่ค่ะ
ผมแฮปปี้นะครับเจ้าของช่องนะครับเจอใครก็ลากเข้ามาสัมภาษณ์ตลอดเลยครับ <laughs> อยากรู้อะไรเกี่ยวกับพี่รอมบ้างก็บอกได้เลยนะครับ เราจะสัมภาษณ์พี่รอมนิดนึงนะครับพี่รอมเข้าวงการพากย์มาได้ยังไงครับ
เรียนที่โรงเรียนภาคมาก่อนค่ะ
แล้วโรงเรียนพากย์ที่ไหนคะ
Dubbing Corner ของน้าต่อ
อ๋อของพี่ต่อค่ะ
แล้วก็ไปฝึกกับน้าต่อประมาณ ปีสองสามปี
อืม
แล้วหลังจากนั้นงานทีมน้าต่อหลุด
อืม
แล้วลอมก็พักมาทำงานแปล1 ปี
อ่า
แล้วก็มาขอฝึกกับทีมอาแหม่มช่องเจ็ด
อ๋อ
ฝึกกับอาแหม่มมาประมาณปีสองปีโควิดก็มาพอดีเลย
อ๋อพอปี2ปีโควิดมาพอดี
ใช่ค่ะ
ก็มาแล้วเราก็มาเจอกันในช่วงโควิดนี่แหละที่มาเจอกับพี่ยุ่งเนาะ ใช่ไหมคือตอนแรกที่พากย์กับอาแหม่มเนี่ย ในปี2ปีนี้รอมส่วนมากบทบาทที่รอมได้รับนี่จะเป็นบทอะไรอะคะ
ก็เป็นตัวล้อมๆหมดเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องมาปรับสไตล์การพากย์ของเราให้เข้ากับทีมอาแหม่มด้วย
อืมเป็นยังไงเอ่ย
ก็ของอาแหม่มเนี่ยจะ ธรรมชาติสูงมาก คือเมื่อก่อนตอนอยู่กับน้าต่อก็คือก็พากย์ก็แบบตามปกติทั่วไป
อ
แต่ของอาแหม่มอาแหม่มจะบอกว่าอันนี้มันแหลมไปนะให้มันทุ้มหน่อยนวลๆอีก
ืม อ๋อ
รอมก็เลยเปิดประตูสู่โลกใหม่อีกโลกหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็คือแบบนวลๆหวานๆที่รอมยังไม่เคยทำได้มาก่อน
อ๋อนวลๆหวานๆ เช่นอะไรครับ
เอออย่างจริงๆอย่างหมอฟันยุนเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนรอมก็น่าจะทำไม่ค่อยได้ดีอะค่ะน่าจะแบบท้ายเสียงมันจะดุเพราะว่ารอม เป็นคนท้ายเสียงดุ
อ๋อ
แต่พอมาอยู่กับอาแหม่มปุ๊บโอ๊ยตาย มันนวลมากเลย
อ๋อมันก็เลยก็ดีนะมันเป็นประสบการณ์อย่างน้องใบพลูก็มาจากอาแหม่ม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีความเป็นธรรมชาติสูงเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้พี่ว่านักพากย์ที่พากย์แนวแบบ ไม่พากย์เกินไปอ่ะก็ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเนาะ เออก็คือจริงๆแล้วเราพูดให้เหมือนคนพูดก็ได้เป็นธรรมชาติมันก็น่าฟังกว่า แล้วจากที่เราพากย์มาเนี่ยค่ะเราพากย์แล้วเราประทับใจบทบาทไหนที่สุดเพราะว่าเชื่อว่าลอมก็อาจจะผ่านมาไม่ได้หลายปีมากอะไรแบบเนี้ยตัวไหนที่เราประทับใจมากไหมคะ
จริงๆลอมประทับใจทุกตัวเลยเพราะว่าแต่ละตัวมันจะเหมือนเป็นโจทย์ใหม่ๆให้ลอมได้แบบ
อืม
ฝ่าฟัน
อือฮึ
จริงๆอย่างพีโน่เนี่ยก็ชอบมากเพราะปกติลอมไม่ถนัดเสียงแหลมๆแบ๊วๆน่ารักเลย
อืม
แบบไม่ค่อยได้ทำ ก็ได้ทำอันนี้ขอบคุณพี่บอสด้วย
แล้วพี่บอสเขาเห็นอะไรในตัวรอมคะ
<laughs> เราก็ไม่รู้
<laughs> ตอนที่พี่บอสเขากำกับรอมอะเขาบอกว่าไงบ้างอะเขาสอนอะไรรอมบ้าง
เขาก็บอกว่า พี่เชื่อว่าลอมทำได้แบบลองประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วคือลอมก็ทำบทเรื่องนี้ด้วยลอมต้องได้ผ่านตามมาแล้ว
อือฮึ
ลอมก็ต้องซ้อมมาบ้างและที่เหลือพี่ก็ให้เป็นหน้าที่ของพี่เขามาคอยแบบคอยไกด์คอย brief
อืม
จริงๆถ้าให้เมาเนี่ยคือตอนที่ไปอัดคิวแรกคือเละเทะมากลอมกลับไป fail
ทำไมอะคะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ที่บ้านเลย วันนั้นเนี่ยเรามีไปภาคอีกที่หนึ่งแล้วก็ภาคตั้งแต่แบบ10 โมงถึง4 โมงแล้วก็มาลืงของพี่บอสประมาณ6
อ ม
โมง
อืม
แล้วไอ้เรื่องตอน10 โมงเนี่ยคือลอมก็ตะโกนเยอะมากเป็นเรื่องที่แบบบทดราม่าร้องไห้ตามล่าหาแม่ตัวเอง
อืม
แล้วพอมาพีโน่พีโน่ก็แบบ
เสียงหมดใช่เปล่า
ใช่ค่ะเสียงหมดแล้วคือทำได้ไม่ดีเลยลอมก็แบบ fail มากว่าเอ้ยเราทำให้ ทุกคนเดือดร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ๋ออืม
พอแบบนัดคิวใหม่แบบคราวนี้เราจะต้องไม่เป็นเหมือนเดิม
อืม
แต่
คือตอนนั้นคือเขายกเหรอคะยกคิวเปล่าหรือว่า
ไม่ค่ะก็คือ
ก็พากย์ไปทั้งแบบนั้น
พี่บอสแกก็เข็นให้ลอมได้จนจบคิวนั้นนะคะ
อืมแต่ว่าเสียงของเรามันเหมือนกับมันเส้นเสียงเราพังไปช่วงหนึ่งหรือมันอ่อนล้ามันอ่อนแรง
เหนื่อยอะตอนนั้นมันอ่อนล้ามากกว่า
อืมมันเป็นเรื่องปกตินะพี่ยงว่าเพียงแค่ว่าถ้าสมมุติอย่างพี่ยงเจอรู้ว่าพี่ยงต้องไปพากย์เรื่องเนี้ยแล้วพี่ยงต้องบีบเสียงสูงอะพี่ยงจะขอเป็นคิวแรก เออ หรือถ้าเรารู้ว่าเราต้องแบบพากย์อะไรหนักๆบทอะไรหนักๆมา เราควรจะเลี่ยงเราอาจจะต้องเลี่ยงไว้ไปเป็นแบบวันอื่นอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะแบบว่า หนึ่งเสียงเรามันไปไม่ถึง แล้วงานมันก็ออกมาแบบ คือเรารู้ว่าต้องทำยังไงแต่เสียงเรามันไม่อำนวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือตอนแรกก็ไม่รู้ค่ะแต่พอหลังจากนั้นก็คือ จะไม่ซ้อนคิวอีกแล้ว
โอเคดีมันทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์อยู่แล้วแล้วตอนนี้มีบทบาทไหนอยากพากย์อีกบ้างคะ
ลอมอยากพาก character ที่มันตรงข้ามกับลอม
แล้ว character รอมเป็นไง
คือลอมเป็นพวก เหนื่อยๆประหยัดพลังงาน
อ่า
เพราะงั้นเวลาเจอทุกตัวที่มันมีความตรงข้ามกับรอมอย่างเงี้ยรอมก็จะได้แบบเลิกประหยัดพลังงานแล้วก็แบบ
แหม
ใช้ แบบเขาเรียกว่าอะไรพลังงานเต็มที่เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างหมอยุนเนี่ยมันตรงข้ามกับรอมไหม
หมอยุงจริงๆมีความใกล้ตัวรอมนิดนึงแบบเขามีความหยิ่งๆสไตล์สาวชาวเมืองนิดๆซึ่งรอมก็มีบ้างเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อคุณเป็นบอกว่า City Girl เหรอคะ
ค่ะเป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพค่ะแล้วไงคะ แล้วหยิ่งๆเหรอคะคุณรอม
เอาดูภายนอกหยิ่งมากเลยค่ะ
จริงเหรอ
จริงๆค่ะ
พี่ก็ไม่ได้รู้สึกนะ
เพราะว่ารอม introvert ด้วย
เหรอคะ introvert นี่คืออะไรอะ
แบบรอมจะค่อนเก็บตัวค่ะ
เก็บตัวอย่างงี้เปล่า อ๋อ อย่างงี้ต้อง cast ของพี่ให้ติดสิเพราะตัวเนี้ยมันก็ไม่น่าที่จะ เก็บตัว ดูบ้าๆบอๆด้วย อ่า ก็ ถ้า cast ได้เดี๋ยวเจอกัน
สาธุค่ะ
จะได้มาลองอะไรประมาณเนี้ยเนาะเออๆก็มีอะไรที่อยากจะฝากกับเพื่อนๆไหมเพราะว่าเวลาของรอมอะมีไม่ได้เยอะมากไงพี่อุ้มก็อยากจะรู้ว่าแบบเออเฮ้ย เนี่ยรอมแบบมีแฟนๆมีอะไรที่อยากจะอ๋อตัวเองพากย์การ์ตูนด้วยเยอะด้วยเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ปีที่แล้วมีโอกาสได้เยอะเลยค่ะ
อืมมีอะไรบ้างคะไหนๆขายของนิดหนึ่ง
ก็จะมี เรื่องโอซามะแรงกิ้งรอมภาคเป็นน้องโบจิ
อะฮะ
แล้วก็มี Blue Period ภาคเป็นน้องคุวานะมากิ
Blue Period ก็ของบอสเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ เฮ้ยคุณพากย์นี่ด้วย ที่เขาเป็นกระแสอะ Dragon Ball
อ๋อ
<laughs> โอ้โฮเสียงสูง <laughs> เสียงสูงนะคุณ
อุ้ยรอมลืมเลย
Dragon Ball ไง
ลืมเลยค่ะลืมจริง
ทำไมลืมล่ะมันไม่น่าจดจำขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆคือ
<laughs>
ตอนไปภาคพี่บอยพูดว่าเสร็จแล้วก็ลืมไม่ได้นะรอมขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เฮ้ยเราไป
แล้วระหว่างพักก็แบบ มันมีความมีคำถามเต็มหัวอะไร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 
เฮ้ยไม่ได้นะเรา
แล้วเราก็ลืมไปจริงๆนะ
จริงเหรอแล้วพอเรามาดูแล้วเป็นไงอะได้ดูเปล่า
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
อายังไม่ดูอืมไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้ดูเราก็ฝากคนอื่นเขาดูก็แล้วกันไม่คือตอนนั้นแล้วตัวละคร character ตัวนั้นใน Dragon Ball เป็นไงคะ
จีจี้เหรอคะ
โอ้โฮเธอจำทุกตัวที่เธอพากย์ได้ไงอะพี่จำไม่ได้ว่ะ <chuckles> เก่งจัง
รอมจำได้แค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อเออมันเป็นไงคะ
จำได้ว่าในเรื่องจีจี้มันไม่เหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่เหมือนเลย
ในการ์ตูนเป็นไงอะ
ในการ์ตูนเขาดู bubbly ดูสดใสมากกว่าแต่ว่าจีจี้ในดราก้อนบอลอันนี้คือ อะไรก็ไม่รู้
เหรอ อะไร
ที่จำได้คือมันไม่เหมือนกับในการ์ตูนที่เราเคยดูตอนเด็กๆเลย
อ๋อเหรออืมแต่คือพี่ก็พากย์ด้วยเรื่องนี้พี่พากย์เป็นอะไรพี่ก็จำไม่ได้แล้ว พี่รู้แค่ว่าพี่เป็นตัวร้าย
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยรู้แค่นั้นอะรู้แค่ว่าพี่บอสบอกว่า อ่ะ เจ้เป็นตัวร้ายนะอ่ะเจ้พากเลยเจ้พากเลย อ่ะเราก็ร้ายไปเราก็ร้ายไปร้ายไปจนจบ ก็แค่นั้นแหละค่ะ ก็หมดไปละ1วันอะไรอย่างเงี้ย และอย่างซอมีเรียหนูพากเป็นตัวแบบอย่างนั้นน่ะมันใกล้ๆตัวหนูไหม
ใกล้
ใกล้เหรอ
ลอมบางทีบางมุมลอมก็มีความแบบ
ซอมีเรียในวินเชนโซนะที่เพิ่งเท้าความก่อนเพราะบางคนอาจจะไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็คือเขาจะเป็นแบบลักษณะไงไหนลอมทำผมอะไรนะที่เขาชอบทำท่าของเขาอะ
ใช่ค่ะ โอ๊ยตายแล้วถ้าสะบัดผมเดี๋ยวแบบมันจะหลุดไหมคะเพราะแบบนางจะแบบเฮ้ย เฮ้ย
เออใช่แล้วแบบนะแล้วนางก็จะพูด แบบ
คุณทนายค่ะ
เออ
แบบล่องๆลอยๆมากแบบพิลึกพิลึก
คุณทนายคะ ใช่ เฮ้ยแต่ตอนแรกอะพี่วางตัวลอมตัวเนี้ยพี่ก็แค่ลองดูนะปรากฏพอลองพากปุ๊บ เฮ้ย เข้าว่ะ แบบใช้คำว่าเฮ้ยโคตรเข้าเลยว่ะแบบนางดูแบบลอยดูแบบ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อะไรเหมือนผีอะเหมือนผีจริงๆ เออเหมือนจริงๆพี่เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเออเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราก็ภูมิใจกับสิ่งที่เราวางไปนะว่าเออเราวางตัวถูกอะไรแบบเนี้ยเนาะเอออ่ะอันนี้ก็ฝากผู้กำกับหลายๆคนกันละกันนะคะพี่ว่าตอนเนี้ยหลายผู้กำกับเนี่ยเขาก็เออเรียกลองไปใช้หลายงานเหมือนกัน
สาธุ
เนาะใช่ไหมก็เรียกน้องลอมไปใช้หลายงานตอนนี้ก็ยังแปลอยู่ด้วยป่ะคะ
แปลด้วยค่ะ
แปลด้วยอืมแล้วแปลกับพากย์นี่ชอบอะไรคะ
ชอบพากย์ค่ะ
ชอบพากย์มากกว่า
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะว่ามันได้แสดงออกใช่ไหม
ด้วยค่ะแล้วก็แบบมันเป็นงานในฝันของรอมตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วย
อืมมีวิธีการฝึกยังไงคะไหนบอกน้องๆนิดนึงค่ะ
ฝึกของรอมเหรอ
อืม
จริงๆมันก็ต้องอ่านหนังสือให้คล่องแล้วเราก็ต้องตีความข้อความได้ด้วย
อืม อือฮึ
มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝน
นี่คือลองฝึกอ่านเองที่บ้านไหม
รอมมีฝึกอ่านที่บ้านด้วยค่ะเพราะว่ารอมก็หนอนหนังสือ
อืม อันนี้พี่อุ้มฝากเลยนะเรื่องอ่านหนังสือ
สำคัญมาก
คือเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีนักพากย์ที่เป็นวัยรุ่นรุ่นลอมๆเนี่ยที่เป็นแบบว่าเด็กผู้ชายหลายคนที่พี่อุ้มเจอมาแคสเนี่ยคือ เสียงเข้า acting ดีแต่คราวนี้เขาจะติดในเรื่องของการอ่านหนังสือ เรายังจะมาแบบสะกดคำตะกุกตะกักอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าผิดไหมไม่ผิดแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะมีพัฒนาการที่เร็วขึ้นคุณต้องกลับไปฝึกด้วยคุณไม่ใช่ว่าคุณจะมาฝึกตรงตอนที่ถึงหน้างานแล้วมา อย่างนั้นอะคือสมมุติเรามาแคสเรามัวแต่มานั่งอ่านหนังสืออยู่ feel มันก็ไม่มาใช่ไหมคะก็เลยบอกว่าลองฝึกอ่านหนังสือดูคือลองอัดเทปหรือเปล่าแล้วมาฟังป่ะหรือว่าอ่านเฉยๆ
อ่านเฉยๆค่ะแล้วก็เวลาฝึกของรอมช่วงนี้ก็คือเวลาที่รอมทำบทด้วย เพราะว่าเราก็จะต้องแบบลองพากย์ตามให้รู้ว่าแบบล็อกคำพอดีไหมต้องเปลี่ยนคำไหม
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นมันการทำบทของรอมก็คือการฝึกไปในตัวด้วย
อ๋อก็โอเคนะคะถือว่าได้แบบว่าอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงนะพี่อุ้งคือหัดอ่านหนังสือเนี่ยไม่ใช่แค่อ่านในใจนะมันไม่ได้ประโยชน์อ่านออกเสียงออกมา
อืม
เออดูว่าเราอ่านคล่องหรือยังเร็วขึ้นหรือยังอะไรแบบนี้สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากน้องๆไหมคะเพราะว่าเนี่ย หมดเวลาแล้ว <laughs> เราหาช่วงปุ๊บปั๊บรับโชคแล้วก็แบบลากเข้ามาสัมภาษณ์เลยอะค่ะ
เออไม่รู้จะพูดอะไรดีแต่ว่า
คือล่าสุดหนูมีผลงานอะไรบ้างล่ะที่หนูอยากจะฝาก
เออถ้าล่าสุดก็คุกกี้รันคิงดอ
อ๋ออ๋อคุกกี้รันหนูพากย์เป็นตัวอะไร
น้อง คุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่ค่ะ
คุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่พี่อุ้มก็พากย์นะ แต่พี่อุ้มเป็น
พี่ยุ่งภาคเป็นอะไรนะเยลลี่กิสลี่อะไรสักอย่างอ่ะแต่ตัวนั้นน่ารักมากเลย
พี่อุ้มจำไม่ได้ละ อืมไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้ละพี่ไม่รู้พี่
น้องดูกากากันกันมากเลย
ตัวนั้นจะแบบว่า คือเสียงมันจะแบบร้ายแล้วมันก็แหลมคล้ายๆประมาณอสูรเทมริอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
เออซึ่งพี่บอสก็บอก ให้เจ้ลงตัวนี้ เราเห็นกันแล้วแบบ ฮะ ของง่ายๆบ้างไม่ได้หรอ <laughs> ให้แบบหัวเราะแล้วก็เป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยคือต้องแบบจริตสุดแล้วตัวแบบนั้นลอมชอบไหม ตัวแบบที่พี่ยงพากย์อย่างอสูรเทมริอย่างเงี้ยลอมชอบไหม
จริงลอมชอบค่ะแต่ว่า
เคยลองไหม
ยังไม่ได้ลองขนาดนั้นนะคะเพราะว่า
อ๋อ
ส่วนใหญ่เวลาเขาเรียกมาลงงานเขาก็จะต้องแบบ
โอเค
ให้มันใกล้กับเรามากกว่า
อุ๊ยเขามาเคาะประตูแล้วว่าหมดเวลาของคุณแต่เพียงเท่านี้โอเคค่ะงั้น YungTube Channel ปิดรายการก็ได้ค่ะ <laughs> ขอบคุณน้องลอมมี่นะอุตส่าห์มา ให้เราสัมภาษณ์นะคะเราก็บอกว่าบุกเข้ามาแล้วเราก็บอกว่าสัมภาษณ์เลยไหมล่ะมีเวลาเหลือนี่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะไว้ถ้ามีโอกาสใหม่ๆจะมาสัมภาษณ์น้องรอมต่อนะคะวันนี้
ขอบคุณมากค่ะ
YungTube Channel กับรอมี่ไปก่อนนะคะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่
พลาดนักพากย์คนสำคัญของคุณในคลิปต่อต่อไป
พลาด เก่งมากรอมมี่สวัสดีค่ะ
หนูดูทุกคลิป
<laughs> เก่งมากสวัสดีค่ะ